Imply question อ่ะเป็นข้อยากที่มีจำนวนน้อย คือจะมีคำถามอ่ะให้เราตีความ มันวัดกันที่อะไรทำให้กาข้อนี้ล่ะ ได้ยินเสียงคำว่าอะไร Imply question ต้องการ สอง อย่างด้วยกัน อย่างแรกคือ choice อันนี้คือด่านที่สำคัญกว่าการฟัง เพราะมันจะทำให้เราได้สารตั้งต้นที่ถูกต้อง นี่คือตัวอย่างคลาสสอนสดผ่าน Zoom ที่จัดขึ้นให้ทุกเดือนเพื่อเก็งข้อสอบนะครับสำหรับน้องคอร์สออนไลน์ Full TOEIC แน่นอนครับ choice ของคำถามประเภทเนี้ยยาว มันต้องตีความคำว่า very limited space บางอันนะสามารถเดาได้ มันจะมีเบอร์ง่ายนะ คือสามารถเดาได้จากประโยคที่มันให้มา แต่บางอันนะเดาให้ตายยังไงก็ไม่ได้ เดาให้ตายยังไงก็ไม่ได้ อย่าลืมนะว่ามันเป็นข้อสอบ listening เราอะต้องฟังเสียง แล้วเอาเสียงมา combo กับประโยคนี้ เราต้องใช้ สอง อย่าง ลองดูเล่น ๆ นะว่าไอ้คำว่า there is very limited space อะเดี๋ยวพี่จะเปิดช่วงที่เป็นคำตอบให้ เราตอบให้ถูกพอว่าข้อไหน ให้เวลาอ่าน choice A B C D ห้า วิอ่ะห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง พร้อมฟังครับ
I don't think you can fit all these files in our storage room. I can show you. There is very limited space.
No, actually I'm thinking about the storage room at the back of the pantry. The supplies were moved upstairs to the new pantry, so I think it will do for now.
ตอบข้อ
ข้อสี่
คราวเนี้ยมันวัดกันที่อะไรทำให้กาข้อนี้ล่ะ ได้ยินเสียงคำว่าอะไร ตอนเนี้ยตาเราดูสคริปต์นะ สคริปต์ที่เราเพิ่งฟังมาสองท่อนเนี่ย พี่อยากให้ลองฝึกฟังด้วย เดี๋ยวเราตาดูสคริปต์แล้วเราฟังอีกที มา
I don't think you can fit all these files in our storage room. I can show you.
พูดละ
There is very limited space.
No, actually I'm thinking about the storage room at the back of the pantry. The supplies were moved upstairs to the new pantry, so I think it will do for now.
คำไหนทำให้กาข้อ D dog ได้ครับ
Storage Room ครับ
ใช่ ถ้าเราเรียนในคอร์สออนไลน์ถึงแล้วนะ ใน part สามอ่ะ เราจะรู้แล้วว่าคำตอบของ imply question อะมันจะอยู่แถวไหนของมันนะ ก่อนที่เขาจะพูดและหลังที่เขาจะพูด มันจะอยู่ตรงใดตรงหนึ่งอ่ะ ไม่ก่อนก็หลัง บางทีเป็นประโยคสุดท้ายคำตอบมันก็ต้องอยู่ก่อน เราจะกาข้อ D dog ได้ต่อเมื่อด่านแรกอะตาเราเห็นคำว่า room แล้วหูเราฟังคำว่า storage room ได้ เราต้องการ สอง อย่าง บางคนหูเราฟัง storage room ได้ แต่เราไม่ได้ติดใจอะไร มันไม่ได้หยิบมาตอบ ไม่ได้ให้ความสำคัญมันมากมาย เพราะว่าตาเรายังมองไม่ถึง the room ตาเราอาจจะมองไปเจอคำอื่น เช่นคำว่า additional item ในข้อ D dog ก็เป็นได้ ถ้าเราดูผิดจุดเมื่อไหร่ หมายความว่าสุ่มเสี่ยงมากเลยนะ ที่เราจะไปตอบผิดข้อนั่นเอง imply question ต้องการ สอง อย่างด้วยกัน อย่างแรกคือ choice อันนี้คือด่านที่สำคัญกว่าการฟัง เพราะมันจะทำให้เราได้สารตั้งต้นที่ถูกต้อง ข้อ A อ่ะเจอ choice อย่างเงี้ย เราต้องวิเคราะห์ให้ได้ว่ามันฉีกไปทิศไหน ถ้าเราอ่านแล้วสรุปว่ามันเท่ากับอะไรทั้งประโยคไม่ทัน ไม่ทัน เราจะอ่านไม่ทันและฟังไม่ทันและหลุดและเสียข้อต่อไปด้วย แต่ถ้าเกิดเรา เลือกมาไอ้นี่มันเกี่ยวกับคนไม่พอ ฉีกไปทิศนี้ B boy เกี่ยวกับ illegal ผิดกฎหมายฉีกไปทิศนี้ colleague won't be happy ฉีกไปทิศนี้ ข้อ D dog เกี่ยวกับ room ฉีกไปคนละทิศ ได้ยินแนวแนวทิศไหนให้กาเลยโดยที่ไม่ต้องรู้ละเอียด เช่นข้อเนี้ยได้ยินคำว่า storage room ก่อนที่เขาจะพูดประโยคคำว่า there is very limited space เราได้ยิน storage room เราเล็งข้อ D dog แหละ แล้วหลังจากเขาพูดไอ้ตรงนี้มันก็มีอีก storage room มันก็มีแนวโน้มจะตอบอะไรที่เกี่ยวกับ storage room มันก็คือ room ข้อ D dog นั่นเอง key ของการทำข้อยากอย่างเนี้ยมันคือตาต้องเลือก choice ให้ให้แม่นก่อน หูค่อยรอจับ keyword ช่วงก่อนหน้าและหลัง imply question imply practice หนึ่งนะ มันจะมี สาม ข้อก่อนให้ทำสามข้อบนก่อนอ่า imply question ถ้ามันดันอยู่ข้อที่สามอ่ะในบทสนทนานะ มันอยู่ข้อที่ สาม damage ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ เพราะว่าเราก็ทำแบบเดิมอ่ะทำสบายๆ ข้อแรกกับข้อ สอง มาละ แล้วข้อ สาม มันค่อยยาก ในขณะเดียวกันถ้ามันดันทะลึ่งไปอยู่ตรงกลางอะหมายความว่าถ้าเราคิดไอ้ข้อ ห้า เนี่ยไม่จบอ่ะ ข้อ หก มีสิทธิ์หลุด ข้อ หก มีสิทธิ์หลุด damage คนละอันกัน คราวนี้เราก็จะมาโฟกัสข้อหนึ่งถึงสามทุกคนน่าจะอยู่หน้าเดียวกันนะ ในเอกสาร คราวนี้เราก็จะทำตาม step ครับ มาถึงเราอ่านคำถามให้เป็นภาษาไทยสั้นที่สุดครับ ข้อ หนึ่งคำถามคืออะไรครับ
หญิง topic อะไร
สั้นจริง <laughs> สั้นจุดจูเลยดีมากชอบ ข้อ สอง ครับ ขอสั้นที่สุดครับ
ขอให้ผู้หญิงทำอะไร ทำเกี่ยวกับอะไร
ใช่ครับ ใช่ ใช่ ask about อาจจะเป็นขอไม่ก็อาจจะเป็นถามเนาะมีสองความหมายด้วยกัน ถ้าขอมันจะเป็น ask to แต่ ask about น่าจะเป็นถามดีครับ แล้วก็ข้อ สาม ใบ้ให้ถ้าเจอ imply question เราไม่ต้องมานั่งอ่านไอ้ตัวเนี้ยให้เสียเวลา เราดูเพศให้รู้พอว่าผู้ชายอะจะพูดประโยคนี้ คราวนี้จะปล่อยให้ทำสามข้อ พร้อมนะ เราก็เอานิ้วทาบที่ข้อแรกเท่านั้นครับ ตอนเนี้ยสมาธิเราจะอยู่ที่ข้อหนึ่ง แล้วเราทวนคำถามอีกรอบว่า topic อะไร ส่วนใหญ่มันก็จะอยู่ในประโยคแรก ๆ หรือว่าประโยคสองเนี่ยแหละที่เขาพูด สายตาเราดู choice ครับ A B C D พร้อมแล้วไปฟังกัน ไป
Mister Stern, I have an idea for our newspaper's upcoming edition. A lot of farmers markets in this region open during the summer months, so I'd like to write a short piece about them.
That would work well. Are you planning to interview the vendors who are selling produce? We've received a lot of positive feedback from our readers when we print stories about local business owners.
That's a good idea, but I'll need to find a photographer to accompany me this weekend.
I don't think Elena has any assignments.
Great! I'll speak with her now.
ข้อไหนยากสุดครับในสามข้อ
ข้อสาม
อ่า งั้นหมายความว่าเราน่าจะได้สองเต็มสามไปเรื่อยๆ เสียมันแค่ข้อเดียวเนี่ยโอเคเลย เป็นข้อที่ผิดได้ ลองคิดดูนะ ถ้าเราจะเอา listening เต็ม สี่ร้อย ร้อยเก้าสิบห้า ถ้ายังจำคะแนนที่พี่เคยโชว์ให้ดูได้อะเราจะมีโควต้าผิด เจ็ด ข้อ เพื่อให้ได้ listening เต็ม เราเสีย imply question ไปสัก สาม ข้ออะเสียได้ เสียแบบไม่ทำเลยนะ แบบเจอปุ๊บเล็งข้ามอย่างเดียวเนี่ยมันเป็นไปได้ แต่ถ้ามันไม่สบายใจอยากจะทำให้ได้ เรามาดูกันคำตอบข้อแรกเราต้องการความแม่นยำครับว่ามัน topic ของ article ของผู้หญิงคืออะไร พี่เล่นให้ฟังอีก
Mister Stern, I have an idea for our newspaper's upcoming edition. A lot of farmers markets in this region open during the summer months.
มีคำตอบยัง
ฟาร์ม
Farmer
Farmer
อ่า เราก็ต้องรีบตอบแล้วก็รีบไปข้อสองไปรอผู้ชายหรือผู้หญิงนะ
รอ
ใช่
ชาย
ผู้ผู้ชายถามหรือผู้หญิง
ดีผู้ชาย ดีรอผู้ชายถามนะ ถ้าผู้ชายขอบคุณครับ อย่างเงี้ยเราก็จะไม่ฟังแล้ว เรารอมันถามอย่างเดียว สายตาเราก็จะดู choice A B C D ดูเล่น ๆ ไป ฝึกอ่าน choice เล่น ๆ นะ ข้อ A อ่ะเกี่ยวกับอะไรครับ
สัมภาษณ์
ถ้าให้หยิบมาคำเดียวอ่ะ หยิบ interview นี่ก็ได้เลย reformat ก็น่าจะพอได้ หรือหยิบ
Enter
extend หรือหยิบ making ถ้าหยิบ verb มาอันตรายอย่างที่เราเห็น หรือถ้าเขาคุยเรื่อง vendors เขาคุยเรื่อง images เขาคุยเรื่อง deadline เขาคุยเรื่อง arrangement พี่ยกตัวอย่างนะ ถ้าเราได้ยินคำว่า Friday choice ไหนน่าตอบละ
สี่
อืม
ดี
C กับ D มันจะเห็นเลยว่า choice พวกเนี้ยน่าตอบ แล้วตาเราจะไปดูมันเป็นพิเศษ เวลาอ่าน choice ถ้าหยิบถูกตัว หยิบตัวที่มันฉีกจริงๆอ่ะมันจะได้เปรียบ แต่ถ้าเราหยิบ extend อะแต่เราไม่รู้ว่า extend อะไรล่ะ extend เราก็ต้องมานั่งอ่านต่ออีกทีว่ามัน extend อะไรอย่างเงี้ย มันก็เสียเวลาฟรีคราวนี้รอผู้ชายถาม
That would work well. Are you planning to interview the vendors who are selling produce?
เราก็เก่งไว้ซะยาก เวลาพูดมันก็พูดตรงๆเลยเป็นคนตรงๆ ตอบข้อ
เอ
เอ
จะจะดู interview หรือดู vendors มันก็พูดทั้งคู่เลยทำให้เรามีเวลาไปเก็บข้อมูลสำหรับใครที่จะทำ imply question อย่างนี้นะ อยาก challenge ตัวเอง หลังจากเราตอบไอ้ข้อ สอง ได้แล้วอะเราต้องเก็บข้อมูลทั้งหมดครับ หลังจากเนี้ยควรจะฟังหมดเลยเพื่อให้มันครอบคลุมประโยคก่อนที่เขาจะพูดคำว่า I don't think Elena จะมี assignment เราก็มาจับ keyword กัน สายตาเราต้องมอง choice ด้วยนะ หูฟังไปด้วยและตามอง choice ด้วย ก็เลยอยากจะฝึกการมอง choice ให้ ข้อ A เกี่ยวกับอะไรครับ complete quickly
ช้า
เออหรือถ้าเอา task ก็ได้ task เกี่ยวกับงาน แต่งานมันค่อนข้างกว้างเนาะ แต่ quickly นี่ดูทรงแล้วสำคัญนะ B boy ล่ะ
พาวเวอร์
Available
อ่า เริ่มอ่านไปแล้ว available job อาจจะเอามาแถมก็ได้ C cat ล่ะ not need need แล้วนะ
Staff
staff สุดท้ายล่ะ schedule มันทำไม
Schedule may be incorrect.
อ่า incorrect ใช่ พอเรามาอ่าน choice แนวๆนี้แล้วอะเราอาจจะเห็นความฉีกของ choice นะว่า A อะเกี่ยวกับเซตไว B boy เกี่ยวกับ job
สาม
C cat เกี่ยวกับ staff คือไม่เราเห็น not ชัดเจนอยู่แล้วเนาะ not staff แล้วก็ D dog เกี่ยวกับ schedule ถ้าเห็นตัวฉีกไวอย่างเงี้ยมันมีแนวโน้มจะฟังทันมากเลย เห็นไหมว่า choice ก็ต้องฝึกอ่านเหมือนกัน ฝึกจับ keyword เหมือนกัน คำถามครับ ต่อไปจะเหมือนเกม Photo Hunt ละคำไหนหรือว่าช่วงไหนที่ทำให้เราตอบข้อนี้ได้ เราจะไปฟังกันไปหาคำคำนั้นกัน
We've received a lot of positive feedback from our readers when we print stories about local business owners.
ได้ใจความว่า receive
Feedback.
positive feedback จบครับ ไปต่อ
That's a good idea, but I'll need to find a photographer to accompany me this weekend.
ได้ใจความว่าอะไรนะ
Photographer.
need to find เออ อันนี้คือใจความมันมาอย่างนี้แหละ แล้วหลังจากนั้นเขาพูดว่า
I don't think Elena has any assignments.
เขาพูดประโยคทองคำเลย เออ คิดว่าเขาไม่น่ามี assignment นะ หลังจากนั้นมีอะไรช่วยเราอีกไหม
Great! I'll speak with her now.
เขาพูดว่าไงนะ
I speak with her now.
นะครับ
ใช่ great นะ ไอ้คำว่า great นี่รู้แล้ว มันเป็นบวก มันดี แล้วก็เดี๋ยวจะ speak with her now คำถามครับ คำไหนทำให้เราตอบข้อนี้ได้ชัดที่สุดระหว่างตัวหน้ากับตัวหลังประโยค imply question ครับ
ตัวหลัง
หลังค่ะ
อ่า ถ้าเราได้ยินคำว่า great อะเหรอ ถ้าเราได้ยินคำว่า great หรือถ้าเรารู้ว่าเขาหา photographer อยู่ แล้วเราเอามาตีความว่า เฮ้ย เขาไม่มี assignment assignments แปลว่าอะไรครับ
นัดหมายงาน
เวลาเรา assign บางอย่างให้คนนะคือเรามอบหมายงานให้ assignments ก็คือเหมือนงานนะประโยคเนี้ยบอกว่าเอเลนาไม่ติดอะไรนะ แล้วมันบอกว่า great แสดงว่ามันดี กลับไปดูว่าข้อนี้ตอบข้ออะไรครับ
บีบอย
B.
available.
ดีมากตอบ B boy ถ้ามอง job อะแล้วเขาพูดคำว่า photographer ก็ช่วยได้เหมือนกันนะ เวลาเขาบอกว่า เอ้ยพี่คิดว่าคนเนี้ยไม่มีงานนะ คิดว่าคนนี้ว่างนะ ก็มันจะทำให้เราพอเดาได้นั่นเอง ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้พี่ม็อบด้วยครับ มาอัปเดตคะแนน TOEIC ของน้องๆในคอร์สกันครับ เคล็ดลับความสำเร็จเหมือนกันหมดเลยครับ รู้เทคนิคเยอะแล้ว ต้องนำไปใช้จริงในห้องสอบได้ เคยเห็นคอร์สออนไลน์ที่คนสอนนัดมาเจอกันทุกเดือน เก็งข้อสอบให้ผ่านซูมไหมครับ ถ้าเราใช้ TOEIC หกร้อยห้าสิบ แต่มีเวลาเตรียมตัวแค่ หนึ่ง เดือน แผนเราเป็นอย่างนี้ครับ เรียนเทคนิคในคอร์ส Full TOEIC ให้จบภายใน สองถึงสาม สัปดาห์ เก็บเคสข้อสอบในคอร์ส แล้วเข้าซูมที่พี่ม็อบจัดให้ทุกเดือน เพื่อฝึกเทคนิคเหล่านั้นให้เกิดความเคยชิน เพราะเวลาอยู่ในห้องสอบไปนั่งนึกสดไม่ทัน สอง step ง่ายๆแค่นี้เองครับ แก้ปัญหารู้เยอะแต่นำไปใช้ในห้องสอบไม่ได้นะครับ คอร์ส Full TOEIC ราคาพิเศษจากราคาเต็ม หกพันหกร้อยแปดสิบ เหลือเพียง สามพันหกร้อย เท่านั้น รวมเทคนิคพิชิตข้อสอบ TOEIC กว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ บทเรียน พร้อม quiz และแนวข้อสอบ มาพร้อมเอกสารและแผ่นพับสรุป grammar ให้ดาวน์โหลด ลงเรียนแล้วอย่าลืมมาเจอกันใน Zoom ครับ พี่ช่วยเต็มที่